โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้ก็นี่อีกก็คืออีกหนึ่งความมั่นคงทางอาหารนะครับสำหรับการทำสวนแบบดูแลธรรมชาติไปด้วยนะครับ ก็เราก็จะมีนี่นะครับ เห็ดซึ่งภาคกลางน่าจะเรียกว่าเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าภาคใต้เรียกเห็ดจูนนะครับภาคใต้จังหวัดตรังด้วยนะ เรียกว่าเห็ดจูนนะครับ ก็นี่นะเราก็จะมีต้นเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้นเล็ก ๆ แบบนี้เราจะไม่เก็บนะครับ นี่นะ นี่ เห็นไหม
ไม่เห็น
มองเห็นไหม นี่มาถ่ายใกล้ๆนี่เดี๋ยวต้นเล็ก ๆ แบบนี้เราจะไม่เก็บนะ นี่แต่เราจะเก็บดอกประมาณนี้ ดอกประมาณนี้จะทานอร่อยหน่อยนะครับ เพราะมันจะกรอบถ้าเราเอาไว้นะครับพรุ่งนี้ พวก แมลงก็จะกินหมดนะครับ นี่นะก็รอยที่เห็นเป็นรอยเหมือนผ่านสงครามมาตรงนี้นะครับ ก็พอดีมีน้องไก่นะครับ เป็นไก่ป่านะครับ น้องไก่เป็นไก่ป่าแล้วก็มาเขี่ยที่โคนต้นทุเรียนนะครับสวนเราก็มีธรรมชาติเยอะมากเลยนะครับ มีทั้งหมูริงนะครับ มีทั้งไก่ป่ามี ตัว
หมูหริ่งคืออะไรคะ
หมูริง หมูดินอ่ะ honey badger นั่นแหละก็แล้วก็ยังมีตัว ถ้างูนี้ไม่ต้องพูดถึงเยอะแยะเลยถ้าแล้วเรายังมีตัว แล่นหรือว่าภาคกลางเรียกว่าตัวเงินตัวทองนะครับ ก็ยังมีอยู่ในสวนของเรานะครับ โดยมีความสมบูรณ์เยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเห็ดกันนะครับ ผมก็จะเก็บแต่ดอกเห็ดรุ่นนี้นะครับ โดยเอาใส่ กระทะนะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บตรงที่ไก่เขี่ยก่อนนะครับ ก็ พวกนี้ก็ยังกินได้หมดเลยนะส่วนไก่เขี่ยไปเมื่อเช้าเองนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยยังไม่เห็นเป็นดอกเห็ด โอเค นี่นะ หักแล้ว
ทำยังไงให้มันแพร่พันธุ์ต่อไปขยายแผ่เป็นวงกว้าง
จริงๆ ถ้าสมมุติว่าสภาพนิเวศสมบูรณ์นะพวกนี้มันจะงอกของมันเองโดยธรรมชาติของมันเองเลยนะ โอ้ยคนมันเปียก เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะโคนทุเรียนมันนิ่มดินนิ่มมากเลยนะครับ ไม่อยากเอารองเท้าบูทเข้าไปเหยียบเลย <laughs> นั่งเลยนะครับ นี่นะ นี่คือร่องรอยที่ไก่เขี่ยนะนี่ ดู แตกฉีกขาดหมดเลยนะ นี่ดอกนี้ด้วย แต่ดอกนี้ยังติดอยู่ นี่โคนอยู่นี่ เห็นไหมถ่ายใกล้ๆ นี่นะโคนเห็นไหม ไก่เขี่ยเละหมดเลยนะครับ โอเค นี่อันนี้ อ๋อ นี่โคนหักอยู่แล้วตัวดอกไปไหนวะ โอเค มันก็จะอยู่นี่นะ ดอกสวยๆ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ อันนี้นะครับเริ่มมี เขาเรียกอะไรอ่ะ แมลงตามธรรมชาติเอามากินนี่นะ
ถอนยังไงคะ
ดึงขึ้นตรงๆเลย มันก็จะ
รากขาด
ไม่มันขาดเพราะมันโดนกินดูถ่ายใกล้ๆอ่ะ มันขาดเพราะมันโดนกิน เห็นไหม เห็นไหมมีรอยกินอยู่ ถ้ามันไม่มีรอยกินอ่ะไม่มีรอยแมลงกินแบบเนี้ยมันจะไม่ขาด มันจะดึงขึ้นมาได้แบบนี้เลยเนี่ย หมวกไปยัง หมวกไปยัง คุณตากล้องถอดหมวกไว้เนี่ยนะที่มันขาดเห็นไหมเนี่ยแมลงเดินขึ้นมาเลยนะ
ไม่ได้ถอดหมวกมันไปเอง
นี่ เห็นไหมเป็นรูเนี่ยเนี่ยที่มันขาดเพราะว่าแมลงกินมันก็เลยขาด นี่ รอยแมลงกินหมดเลยนะ
มันลงไปก่อนนะ
ได้ พอกลับบ้านแล้วใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยนะ ปึ๊บ โอเคเนี่ยมันจะติดขึ้นมาแบบนี้นะถ้าสมมติว่าไม่โดนแมลงกินแต่อันนี้โดนไก่เคียนะดูเละดิดูความเละ
กินได้อีกเหรอ
กินได้เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยก็กินได้นี่ นี่โดนไก่เคียหมวกหัก ข้างล่างก็โดนแมลงกินนี่ยังมีแมลงอยู่เลยมาดูเร็ว มันจะโผล่มาเห็นไหมนี่มาถ่ายเร็ว เนี่ยแมลงเนี่ยมันจะกินเห็นไหม แมลงเนี่ยจะกินเห็ดเนี่ยเห็นไหมนี่ที่โคนเห็ดมีแมลงอยู่2ตัว นี่อยู่เนี่ย2ตัวเห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นยัง2ตัว นั่นตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง มันจะกินอยู่ที่โคนเนี่ยเห็นไหมมันกินนี่คือโคนเห็ด เห็นปะกล้องเห็นไหม
เห็น
โอเคเนี่ยแมลงเนี่ยมันก็จะกิน ทีนี้นะเราก็มาแย่งแมลงกินเฮ้ยใช่เหรอ นี่ดู นี่ก็มีแมลงนะแมลงกินอยู่
เขาตัด
ตัดปาล์มอ่ะ
ใบปาล์มมั้งทางปาล์ม
เดี๋ยวไปบอกให้เขานั่นหน่อย นี่นะครับเราก็ เก็บ2ดอกนี้ไปด้วยนะ เดี๋ยวป้าเอาไปแช่น้ำยังไง ดิน มีดอกเล็ก ชอบกลิ่นมันมากเลยนะกลิ่นมันหอมแบบมีเอกลักษณ์ของมัน ถ้าไม่ใช่นี่คือกลิ่นไม่เหมือนเดิมเลยนะ
มันจะหืนๆสักเล็กน้อย
ไม่หืนหรอกมันหอมด้วยซ้ำ มาเรายังเหลืออีกนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะได้จบคลิป เดี๋ยวไม่รู้ว่าป้าทำเมนูอะไรนะ ถ่ายเห็นไหมย้อนแสงไหมทางนั้นอ่ะ เห็นไหมใกล้ๆดิ เห็นเนาะ เนี่ยแมงนั้นอ่ะแมงที่กินเห็ดอ่ะอยู่ นี่ต้นนี้มันกินจนโคนขาดแล้ว อันนี้เราดึงขาดเองอันนี้ไม่โดนกินเลยนะเนี่ยดอกสวย โอเค เอาแค่ดอกใหญ่ก็พอนะดอกเล็กเดี๋ยวเพื่อมาเอา นี่นะครับดอกแบบนี้จะกรอบมากดอกแบบนี้นะ นี่นะเดี๋ยวเราจะเว้นไว้ นี่โดนกินแล้ว <laughs> โดนแมงกินแล้วเว้นไว้นะ3ดอกเล็กนี้เว้นไว้ นี่นะดูนี่ อุ๊บ ดึงไม่ขึ้น นี่เห็นไหม นี่รากก็อยู่แบบนี้ อันนี้โดนกินไปครึ่งเลย หายไปซี่เลย
มือออกก่อนดิ
นั่นน่ะที่ตัวที่กินอยู่นี่ เห็นไหม นี่มีอีกดอกหนึ่งแต่ดอกเล็กนี่ไม่เอา เอาแค่ดอกใหญ่ก็พอ โอ้มีข้างล่างอีกดอกหนึ่ง เอาแค่ดอกใหญ่พอ โอ้ โอเคเนี่ยมันจะขาดเพราะแบบนี้เห็นไหม มีเห็ดจูนนมหมูอีก2ดอก
ไม่เหมือนกันเหรอ
เป็นชนิดเดียวกันแต่มันจะดอกเล็ก แล้วมันก็บานแล้ว ทำไมเขาเรียกเห็ดจูนนมหมูรู้ไหม เนี่ยเหมือนอะไรรู้ไหม มันเหมือนนมของหมูอ่ะ มันจะมี ติ่งหัวนมอยู่หน่อยหนึ่งเห็นไหม เนี่ย นี่เห็นไหมมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ แล้วก็เห็ดจูนใหญ่ โอเค นี่ก็เอาไว้แบบนี้ก่อนช่างมัน นี่มาดูอันนี้ เราได้แค่ไหนมาดู หมดแล้วนะ นี่นะครับเราก็ เอาแดดหรือเอาร่มอ่ะ
ระวังอย่าเหยียบ ก่อเหตุ
ไม่อยากเหยียบโคลนเท่าไหร่เลย
ก็อย่าเข้ามาลึกไง
เอา มาดู นั่งยองเลย นี่นะเราก็ได้ แบบนี้นะครับหนึ่งมื้อสำหรับหนึ่งครอบครัวนะครับสบายเลยนะครับเดี๋ยวก็ เอาไปให้ป้าทำนะครับเดี๋ยวเรา ตามไปดูไหมว่าป้าทำเมนูอะไร เดี๋ยวตามไปดูสักหน่อยนะครับว่าป้าทำเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาลงให้ดูกันสักหน่อยนึงนะครับนี่นะก็เป็นโคนต้นทุเรียนนะครับนี่ดูต้นทุเรียนของเราก็ต้นก็โตขนาดนี้แล้วนะครับ นี่ สาวสวยของเรานะครับ <laughs> แต่ว่ายังซิงอยู่นะ <laughs> ยังไม่มีลูกเลย โอเค นี่นะครับ อะไร
เดี๋ยวขึ้นมาอีก
นี่คือผลงานของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าป้าจะทำเมนูอะไรนะครับ ไม่รู้ป้าจะว่างทำไหมด้วย
จบคลิปนะ
ถ้าสมมุติว่า ป้า
ใส่ตู้เย็น
ว่างทำเนี่ยไม่ได้เก็บเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า คนทำไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวเราก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าสะดวกเดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาแปะให้ดูนะครับ ว่า ทำเป็นเมนูอะไรนะครับ ถ้าดูจากปริมาณแล้วนะครับผม เดาได้เลยว่าจะทำเมนูผัดเห็ดน้ำมันหอยนะครับ ก็จะประมาณนั้น
แกงเลียง
เพราะว่าปกติถ้าได้น้อยถึงจะแกงเลียงว่ามันต้องใส่ผักนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ถ้าว่าได้เยอะเนี่ยเราจะผัดเพื่อว่าได้รสชาติก็เรียกอะไรได้
texture
feel ก็เรียกอะไรแล้วอ่ะ ได้ feeling มากกว่านะครับ
เต็มปากเต็มคำ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องสวนบนควนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะมาเที่ยวสวนบนควนนะครับ อยากมาเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม เบอร์โทรหาได้จากในเพจเลยนะครับ แต่ว่าปกติในเพจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทำเฉพาะ YouTube กับ ดูแลสวนทุกอย่างนี่ก็เวลาแทบจะไม่พอแล้วนะครับผม โอเค สวัสดีครับ แล้วทำไมถ่ายคลิปยืนนะ
มันจะยากหรอกมันไม่ออก
มันออก
ฮะ
มันออก แต่เราไม่
อืมนั่นแหละ
ไม่หอก
ออก
แม่บอกหนูกินแม่จะหอกัน
อืม
ออก
เลยตอนดี
แต่เราไม่เห็น ใช่มันตะจ้ามยอดดิ พอแล้ว เอา วิ่งกดไปดิ แดดหุบแล้วมัน
มันอยู่เฉย
สั่งยาเสร็จแล้ว
ๆที่มันมีอะไรขึ้นเลยนะ
มะเขือเทศซอสมะเขือเทศ
อ่าใช่ไหม
ไม่มีตู้ใส่แค่
อ๋อ
เลยเดี๋ยวไปเจต้ม เดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่แล้วกัน เมื่อวานลืม ไม่ไอ้นี่มันไม่อยู่ในรายการของติดเล่น ไอ้นี่ตัวนี้นะ ปลาวายทำแกงเลียง
ไฟดับแล้วแหละ
อืม จับกล้องมือขวาถ่ายมือซ้าย <laughs> โอเคสิงตักใส่จาน เดี๋ยวรอคุณตากล้องตักใส่จานสักแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับก็ นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแบบผัดเห็ดที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับโอเคขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
กับหัวถ่ายใหม่ได้ไหม